หลังจากที่เสียงแตรโลหะก้องกังวานในกองทัพโรมันและข้ามสู่ราชสำนักในยุคกลางจนพัฒนากลายมาเป็น Natural Trumpet แตรตรงยาวที่ไร้วาล์วที่ยังมีข้อจำกัด เพราะว่ามันเป่าได้แค่โน้ตที่เกิดจาก Harmonic Series หรือเล่นโน้ตบางตัวได้เท่านั้น และนี่คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทรัมเป็ตตอนที่สองครับ เนื่องจาก Natural Trumpet สามารถเล่นโน้ตได้เพียงบางตัวตามลำดับ Harmonic Series ได้เท่านั้น เมื่อบทเพลงในยุคหลังเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น นักแต่งเพลงจึงต้องการทรัมเป็ตที่สามารถเล่นโน้ตได้หลากหลายมากกว่าเดิม รวมถึงสามารถเปลี่ยนคีย์ได้มากขึ้นโดยที่ยังใช้ทรัมเป็ตตัวเดิม ทางออกในยุคแรกคือการสร้างอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า crook นะครับ ซึ่งเป็นท่อเสริมที่ต่อเข้ากับตัวทรัมเป็ตเพื่อเพิ่มหรือลดความยาวของท่อหลัก คือถ้าท่อมันยาวขึ้นเสียงก็จะต่ำลง หรือถ้าท่อสั้นลงเสียงก็จะสูงขึ้น ดังนั้นผู้เล่นจึงต้องพก crook หลายขนาดเพื่อเปลี่ยนคีย์เพลง ถึงแม้ว่าจะสะดวกสบายกว่าการพกพาทรัมเป็ตหลายตัวที่มีคีย์แตกต่างกันไป แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์หากต้องการเปลี่ยนคีย์กลางเพลงณตอนนั้นเลย หลังจากนั้นก็ได้มีความพยายามพัฒนาทรัมเป็ตให้เล่นโน้ตโครมาติกได้จริงจังมากยิ่งขึ้น หนึ่งในทางออกก็คือ key ทรัมเป็ตนะครับ ซึ่งถูกออกแบบให้มีรูเจาะตามแนวท่อแล้วติดแป้นกดคล้ายฟลุตผู้เล่นจะสามารถเปิดปิดรูเพื่อปรับเสียงได้ละเอียดมากขึ้น โดยทรัมเป็ตแบบนี้เป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับไฮเดนได้แต่งทรัมเป็ตคอนแชร์โตชิ้นเอกที่นักทรัมเป็ตทั่วโลกก็ยังคงเล่นกันจนถึงทุกวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามนักประดิษฐ์ก็ยังคงมุ่งหาวิธีที่ดีกว่าจนกระทั่งในต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ช่างฝีมือชาวเยอรมันสเตอร์เซลและบลูเมลก็สามารถคิดค้นวาล์วขึ้นมาได้นะครับ โดยมีหลักการประมาณนี้คือ ผู้เล่นกดวาล์วทางเดินลมภายในท่อเปลี่ยน ลมจะเลี้ยวผ่านท่อเสริมที่มีความยาวแตกต่างกันตามวาล์วที่เรากดนะครับ และความยาวของท่อเสียงก็จะเปลี่ยนไปทันทีทำให้เราเล่นโน้ตได้ทุกเครื่องเสียงต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องหยุดเป่าเพื่อเปลี่ยน crook แล้วในช่วงเวลาเดียวกันที่ทรัมเป็ตกำลังอยู่ในยุคของการทดลองการพัฒนา ก็ได้เกิดเครื่องดนตรีอีก สอง ชนิดที่หลายคนคงคุ้นชื่อกันดีนะครับ นั่นก็คือคอร์เนตและฟลูเกนฮอร์นทั้งสองมีโครงสร้างและแนวคิดคล้ายๆกับทรัมเป็ตมากแต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จริงๆแล้วคอร์เนตเป็นเครื่องเป่าที่มีวาล์วมาก่อนทรัมเป็ตสมัยใหม่นะครับจุดเด่นของคอร์เนตคือมีโครงสร้างที่ท่อจะค่อยๆ ขยายเส้นผ่าศูนย์กลางไปเรื่อยๆ ไม่ได้คงเส้นเท่ากันตลอดเหมือนทรัมเป็ตทำให้เสียงของคอร์เนตนุ่มละมุนกว่า แต่ถ้าเปรียบเทียบกับทรัมเป็ตแล้วทรัมเป็ตจะให้เสียงที่จี๊ดจ๊าดชัดเจน ตัดวงได้ดีทะลุเครื่องสายและ percussion ได้มากกว่าคอร์เนตจึงเหมาะกับเป็นเสียงหลักของวงออร์เคสตราครับส่วนฟลูเกลฮอร์นก็อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับโดยที่มีท่อที่ค่อยๆ กว้างและขยายชัดเจนกว่าคอร์เนตขึ้นไปอีกทำให้เสียงออกมาหนาละมุนยิ่งขึ้นสำหรับในปัจจุบันเองทรัมเป็ตจะมีระบบวาล์วหลักที่ใช้กันทั่วโลกอยู่ สอง แบบคือ piston valve และ rotary valve นะครับ piston valve จะเป็นระบบกดขึ้นลง ซึ่งเด็กวงโยจะคุ้นเคยกันกับแบบนี้มากกว่า ภายในลูกสูบจะเปลี่ยนทางเดินลมเมื่อกดทำให้ตอบสนองไวเสียงจัดจ้านคม ส่วนอีกอันหนึ่งคือ rotary valve นะครับจะใช้กลไกหมุนท่อภายในคล้ายๆกับก๊อกน้ำทำงานเงียบกว่าลื่น เสียงกลมเนียนฟังนุ่มกว่าเป็นที่นิยมในเยอรมันและออสเตรีย แต่อย่างไรก็ตาม สอง ระบบนี้ยังคงถูกใช้ควบคู่กันจนถึงทุกวันนี้ เพื่อตอบโจทย์งานดนตรีที่หลากหลายและสไตล์เสียงที่แตกต่างกันออกไปครับ